พระเจ้าอาชาติศัตรูเสด็จแล้ว
ตอนนี้ ต่อพระพักตร์ฝ่าบาท ข้าขอต้อนรับพุทธะและบัณฑิตสนธัน สู่ท้องพระโรงแห่งกรุงมคธ
กูรูสนทันจงเจริญกูรูสนทันจงเจริญกูรูสนทันจงเจริญ
วันนี้ ต่อพระพักตร์ฝ่าบาท บุคคลที่น่านับถือทั้งสอง จะแสดงความคิดเห็นเรื่องจิตวิญญาณ ความคิดของพวกเขา จะเพิ่มพูนความรู้ให้แก่ผู้อื่น ข้าขอร้องให้ทั้งสองฝ่ายแสดงความรู้ เกี่ยวกับ เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วแต่พวกท่านจะเลือกมา
ท่าน อายุน้อยกว่าข้ามาก เพราะงั้น ข้าให้โอกาสท่านในการเลือกหัวข้อ ว่ายังไง ท่านอยากจะพูดเรื่องอะไรเหรอ
ด้วยความเคารพสนธัน ท่านบอกได้ไหมว่า พราหมณ์ที่แท้จริงนั้น ต้องมีคุณสมบัติเช่นไร ท่านจะ ยกตัวอย่างจากพระเวทก็ย่อมได้
โคตมมุนี พราหมณ์ที่แท้จริงมีคุณสมบัติห้าข้อ ความงาม ความเชี่ยวชาญในเรื่องมนตรา การทำพิธีบูชา มีเลือดบริสุทธิ์เจ็ดชั่วอายุมีปัญญา และมีกรรมดี
ทั้งห้าข้อนี้ ข้าอยากรู้ว่าข้อไหนนั้นสำคัญที่สุด และถ้าขาดข้อหนึ่งข้อใดไป จะเป็นพราหมณ์ที่แท้จริงได้ไหม
สองข้อสุดท้าย มีปัญญา และมีกรรมดี ไม่ค่อยเข้าใจใช่ความงาม กับการท่องมนตราการทำพิธีบูชา และเลือดบริสุทธิ์เจ็ดชั่วอายุคนนั้น ไม่สำคัญ ไม่สำคัญได้ยังไง
ข้าขอโทษนะแต่ว่าท่านสนทันตอบคำถามไม่ถูก
คำถามของพุทธธรรมเขาสับสนน่ะ
นี่คือการดูหมิ่นพราหมณ์
ใช่นี่คือการดูหมิ่นพราหมณ์นี่คือการดูหมิ่นชัดๆเลย
ดูหมิ่นดูหมิ่นมากเลย ศักดิ์ศรี
ใช่
ทำแบบนี้ได้ยังไง
ใช้ไม่ได้แบบนี้
แบบนี้ไม่ได้นะไม่ได้เราไม่ได้
ไม่ยอมรับ
มหาดเล็กทั้งหลาย หากพวกท่านศรัทธาสนทัน ก็จงฟังอย่างสงบเถิด ให้เขาพูดให้จบก่อน หากไม่ศรัทธาเขาแล้ว ขอให้ท่านคนไหนก็ได้ ขึ้นมาถกเถียงเรื่องนี้แทนเขา เราจะตอบคำถามท่านทุกข้อ
สหาย ข้าจะขอยกตัวอย่างองคตซึ่งเป็นญาติของข้า เขาก็อยู่ที่นี่ด้วย องคตเป็นชายรูปงาม นิสัยของเขา ถือได้ว่ามาตรฐาน บุคลิกของเขาข้าว่าเทียบเท่าได้กับโคตมมุนี ที่อยู่ตรงหน้าของข้านี่แหละ เลือดของเขาบริสุทธิ์มากจากสองตระกูล ไม่มีสายอื่นมาเจือปน เขารู้เรื่องพระเวท เขามีคุณสมบัติครบสามข้อแต่ว่า ถ้าพูดเรื่องความคิดแล้ว องคตน่ะ เขาดื่มสุราหนัก ฆ่าคน ข่มขืนผู้หญิงพูดโกหก แถมยังลักทรัพย์ คุณสมบัติที่เขามีจึงไม่มีค่า เพราะฉะนั้นสหาย ปัญญาและกรรมดีนั้น จึงสำคัญมากกับการเป็นพราหมณ์
หนึ่งในสองข้อนี้ ท่านว่าข้อไหนสำคัญที่สุด
กรรมดีกับปัญญา แยกออกจากกันไม่ได้ เหมือนใช้มือข้างหนึ่งล้างมืออีกข้างใช้ขาข้างหนึ่งล้างขาอีกข้างเพราะฉะนั้นบอกได้ว่ากรรมดีกับปัญญา จะต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกัน กรรมดีทำให้คนเรานั้นเกิดสติปัญญา และทุกสิ่งที่ทำด้วยปัญญาย่อมที่จะน่าเลื่อมใส และนี่ก็คือ เคล็ดลับ ของชีวิตยังไงล่ะ
วิเศษมากเก่งมากสนทัน เจ้าทำให้ข้าภูมิใจมาก พุทธะ ช่วยบอกข้าสิ เจ้าอยากที่จะถามอะไรสนทัน ผู้ปราดเปรื่องอีก
ท่านพูดถูกแล้วละสนทัน กรรมดี และปัญญา คือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต แล้วเราจะต้อง ทำยังไงถึงพัฒนากรรมดีและปัญญาไปถึงจุดสูงสุด
ฮะ ทำไมท่านสนทันทำแบบนี้ล่ะได้โปรดเถิดพุทธะ ขอท่านโปรดช่วยชี้แนะเรื่องนี้ด้วย ข้าเองรู้เพียงแค่หลักการ แต่ท่าน เป็นพุทธะและได้ตรัสรู้แล้ว โอ้มหาบุรุษ ช่วยบอกข้าที ว่าเราจะไปถึงจุดสูงสุดของกรรมดีและปัญญาได้ยังไง
อิสระของจิตมีอยู่สามประการ คือศีล สมาธิ และปัญญา หากว่าเราอยู่ในศีลแล้วก็ การฝึกสมาธิของเราจะเพิ่มขึ้น และสมาธินั้น จะทำให้เกิดปัญญา ถ้าหากทุกคนประพฤติปฏิบัติดีได้แล้วก็ ก็จะสามารถเอาชนะความโลภโกรธหลง การยึดติด และกระหายได้ เราจะมีอิสระ มีความสงบและความพอใจอย่างหาใดเปรียบได้
อ้าวทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ โอ้พุทธะ ท่านได้เปิดดวงตาให้ข้า ท่านพาข้าออกมาจากความมืด โอ้มหาบุรุษ ท่าน ช่วยพาข้าไปด้วยเถิด ช่วยพาข้าไปร่วมกลุ่มกับท่านด้วยเถิด
ศากยมุนีพุทธะ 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 ศากยมุนีพุทธะ
เจ้ากล้าดียังไง ถึงบุกมาท้องพระโรงเช่นนี้ ไหนว่ามาสิ
ข้าถูกบังคับให้มา ข้า มีคำถาม ที่ต้องการคำตอบจากพุทธะ
เจ้าก็ไปถามพุทธะเอง ที่กลุ่มของเขาก็ได้ ไปพ้นเลย
ท่านกูรู ให้นางถามเถอะ ถ้าพุทธะไม่รังเกียจที่จะตอบ เจ้าอยากถามอะไร
โคตมมุนี ท่านสอนศาสนาคนอื่น ท่านเป็นคนที่น่านับถือ แต่ว่า ท่านไม่เป็นห่วงข้าบ้างเหรอ ข้าตั้งท้องลูกของท่านแท้ๆ
อะไรกันเนี่ย
ข้าตั้งท้องลูกของท่านอยู่
เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ท่านจะไม่รับผิดชอบอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย ผู้หญิงหน้าด้าน ไม่ละอายบ้างหรือไงที่มาใส่ความแบบนี้ เจ้าไม่รู้เลย ว่าพุทธะ อยู่เหนือกิเลส
อะโถ่เอ้ยแม้แต่นักบุญก็ยังละกิเลสไม่ได้เหรอเนี่ย
เจ้ารู้หรือเปล่าว่าเจ้ากำลังกล่าวหาใคร
ลูกเอ๋ย มีแค่สองคน ที่จะสามารถยืนยัน สิ่งที่เจ้าพูดว่าจริงหรือไม่จริงได้ นั่นก็คือ ตัวเจ้า กับเรา
ได้โปรดจับนางเถิดฝ่าบาทหากทรงรับสั่งพวกเราจะจับนาง และจะทำทุกอย่างให้นางพูดความจริงออกมา ว่าใส่ความพุทธะหรือไม่ จับนาง
ใช่จับนางซะจับ
จับ
ปล่อย
นาง
นางซะ
ข้านะ
จับนางไว้
ปล่อยข้า
จับนาง
ปล่อยข้าปล่อยข้า
นางไว้
จับเลยจับไว้เลย
สิ ปล่อยข้า ปล่อยข้านะ
จับไว้
ไปกันเนี่ย
เฮ้ย จับนางไว้
ฝ่าบาท ได้โปรดไว้ชีวิตนางด้วยเถิด นางสำนึกกับสิ่งที่ทำแล้ว ข้าให้อภัยนาง
ท่านคือพุทธะ มีจิตใจสูงส่ง แต่ว่านางกล้าดูหมิ่นแขกของมคธ ข้าจะต้องทำตามหน้าที่ เป็นอย่างที่ข้าคิดจริงๆมีแต่เจ้าชายเทวทัตเท่านั้น ที่ทำเรื่องแบบนี้ได้ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าเจ้าไม่รู้อะไรทั้งนั้นล่ะ ตอนที่เจ้าโกรธเจ้าจะขาดสติไร้การควบคุม ฟังนะ วันนั้นเจ้าโกรธและเจ้าก็ตัดมิตรภาพของข้า วันนี้ข้าจะจับนาง และรักษามิตรภาพเอาไว้ ข้าอยากรู้เจ้าจะเก็บนาง ไว้ในคุกใต้ดินทำไมก็เพราะว่าข้ามีความเมตตายังไงล่ะเทวทัต หากข้าไม่จับตัวไว้ นางจะต้องคุกเข่าต่อหน้าพุทธะ และเปิดเผยชื่อคนที่อยู่เบื้องหลังแผนครั้งนี้ แล้วเจ้าจะถูกโยนออกจากกลุ่ม แล้วจากนั้นเจ้าชายเทวทัต เจ้าก็จะหมดที่ไป อชาติศัตรู เจ้า บอกว่ามีแผนการจะสังหารพุทธะใช่ไหม เจ้าเริ่มพูดอย่างมีสติแล้ว เจ้ากำลังมาถูกทางแล้ว สหาย ช่วยข้าอย่างหนึ่ง ปล่อยนางผู้นี้ไปซะถ้าไม่มีจังหวะ และโอกาสที่ดี ข้าเองก็ ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น แต่ตอนนี้ข้าคนนี้ มีดาบคมในมือแล้ว วิธีที่ข้า จะเอามันไปใช้นั้น เวลาเท่านั้น ที่จะบอกเอง พุทธะ ตอนนี้ตัวท่าน กำลังต้องเผชิญ กับปัญหา การจัดการของสำนัก ท่านควรเป็นอิสระ